โดดไหมพี่ เอ้ย มาอีกแล้วดอกเดิม โอ้ยเวลาของมันนะเพื่อนเวลาของมัน
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะพบเกม Fortune OX หรือวัวแห่งโชคลาภเกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นะเพื่อน มีการหมุนซ้ำจนกว่าชนะรางวัลและตัวคูณมากกว่าคูณ 10 และชนะรางวัลถึง 2,000 คูณ ลุย พกทุนมา 1,000 บาทกดเทอร์โบเปิดเบาๆเลย 30 ลองไปก่อน โอ้ยเปิดมาแม่งจ้าบจัด เอาเรื่อง เปิดมาก็ดิบให้เลยอะ สุดยอด โดดไหมพี่ เฮ้ย เฮ้ย มาได้ไง แต่มานะ ของแท้ว่ะ ของแท้จัด เอาเรื่อง โอ้ย 2,130 บาท ลุยดีครับ
666
เร็วเร็วเร็ว อุ้ยมาอีกแล้วดอกนี้ เฮ้ย ให้ทุกดอกเลยว่ะ
太秀了！
สวัสดีครับ
冲天！
สวย มาไหม โอ้โห ยัง เล่นตัวอยู่ อุ้ยไม่อยากได้ส้มเลี้ยงถูก เออ ส้มอีกแล้ว เออ ถุงทองมานี่กรีดลั่นนะ โอ้โห โอ้ย แต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคได้เลยล่ะ เออหือกดดีครับ โดดต่อไหมพี่เมื่อกี้จับ เฮ้ย โดดต่อว่ะ โอ้ย คิดว่ามันให้เล่น หูถ้าทองมาคูณ 10นี่กรีดลั่น ได้ส้มเหลือง โอ้ย ไม่อยากได้อีกแก ไม่อีกแก แต่ได้อยู่ สวยงาม จังหวะนี้นะครับ เพิ่ม bet เป็น bet 50แล้วลุยกันต่อ เฮ้ย เชี่ย อุ้ยขอโทษค่ะ ของดี สุดยอด 3,500หวานเจี๊ยบดิ โดดไหมพี่ เอ้ย มาอีกแล้วดอกเดิม โอ้ย เวลาของมันนะเพื่อน เวลาของมัน วันนี้วันวัวทองฮะ เอาเรื่อง สวยงาม โดดเถอะพี่ โอ้ย อุ้ย แต่วันของมันจริงๆนะ เฮ้ย
太秀了！
โอ้ย มาว่ะ พี่แกมาว่ะ
666，太秀了！
เฮ้ย สวยดิ
666
ริ้ว โดดไหม ไม่โดดอุ้ย พี่ยังไม่โดด ขนาดนี้ สุดยอดดิ
太秀了！
bet 100สักตาสองตาดีกว่า โห โดดเป็นร้อยเหรอ เฮ้ย เป็นร้อยโดด เฮ้ย โดดเป็นร้อยไม่เอาประทัดไม่เอาประทัดโอ้ไปไกลๆเลย ขอเถอะพี่ ขอเถอะพี่ โอ้ยไม่อยากได้ประทัดเลยอ่ะ ไม่เอา โอ้ยมาเหอะ มาเหอะ มาเหอะ โอ้โห เกือบเต็ม โอ้ยสุดจัดเลยว่ะ โอ้เอาอี เฮียปิดจบสวยงาม โอเค วันนี้พอแค่นี้ดีกว่า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า